เบียร์ป่ะคะ
ขอโทษขอโทษ
เจอแดงกับพี่เบียร์ป่ะคะ
เจอกันวันนั้นไง
เออ
อ่าแสดงว่ายังอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ไหน
รู้ว่าแบบอยากคุยกับเขา
เดี๋ยวออกไปก็จะเจอนี่
อาทิตย์หน้ากินกอง
กินนะอยู่แล้วไม่เชื่อว่ากินได้อยู่เลยค่ะ ดูออก สามเดือนแบบเดียวเอง ไม่เจอเรา
ใช่เหรอ
แดงกับเบียร์
เดี๋ยวก็หมดแล้ว
ใช่รู้สึกว่ามันเหมือนจะเร็วอะ
เดี๋ยวยิ่ง
อาทิตย์นี้แบบเร็วมาก
ยิ่งโจทย์เยอะๆนะยิ่งเหมือนเร็วมากเลยแป๊บเดียววันศุกร์แล้วนะอะไรเงี้ย
ออกไปเรียนร้อง
เมื่อกี้คุณก็คือซ้อมกันเองใช่ป่ะ
อยู่กับบ้านสองคน เดินมาบ้านอยู่บ้านอยู่เลย
ร้องแล้วก็ acting ค่ะ แล้วก็ dance เหรอ อ๋อไม่มี dance
ไม่ไม่มีแต่ dance ดึกก่อนให้ dance ก่อนแล้ว
ไม่พี่ถึงถาม
คิดอ่านอ่ะ dance ก่อน
dance ก่อนใช่
สุดท้ายมั้งคะ
ไม่ถึงถามว่าพี่ทำตารางทิ้งไปแล้ววันที่เก็บกระเป๋า
ยังไม่ได้เลย
ไม่รอพี่ดู
ได้แล้วอาทิตย์แล้วอ่ะ
ได้อันนั้นเหรอ อันไหนอ่ะ
อันเดิมไม่เหรอ
เดิมพี่
เหรอ
มัน
บน คุ้มย่อแห่งนี้
พี่ตินา
ร้อยดำ ร้อยดำค่ะากจะเป็นเพลง
อย อ๋อ
<laughs>
แล้วเกี่ยวอะไรกับไก่ไก่ไปในหลังคา
พี่เอทองผสมค่ะ
ร้อยดำค่ะ
พี่
เอาเอาแบบว่าที่เป็นไปได้ลูก
พี่เคนธีรเดช
โอ้ย
อะไรนะ
เป็นไปได้
อยากให้ใครมาเป็นเกส
มดทรีจีครับ
พอไงนะเป็นเทเดต
พี่ตินานี่เป็นไปได้ไหมคะ
พี่เบิร์ดนะคะ
โอ้ยทำไมเราคงกินสลบเลยอ่ะ
อยากให้
พี่พี่โน้ตอุดมมาเดี่ยว
ใช่ใช่คง
จริง
เราฟังไว้นะ
โอ้ยถ้าเป็นแค่ถ้าเกิดพี่ชาย
รู้แล้วเอา
พี่ตินาพี่เบิร์ดแล้วเข้ามาจะสลบแบบ
เอานี่ดีกว่า เอาอาจารย์
คนดูที่บ้านก็คงมีสลบเหมือนกัน
โด
อาจารย์เคนพี่โน้ตเชิญยิ้มอ่ะ
อาจารย์สมปองค่ะ
รอนะ
โดซ่อนมีซ่อนโดซ่อนมีซ่อนโด
มันชื่อว่าเมนจิคัตสึตลกมาก เมนจิคัตสึ
นะนะพี่ไปซื้อเทปหาซื้อเทปแพงเล่นหนึ่งค่ะแล้วก็ เขาไปพิษณุโลกค่ะ ที่ขับรถกันไปจะไปสุโขทัยแล้วแบบผ่านไปแล้วก็แวะห้างอะไรค่ะแล้วก็บอกจะไปซื้อบอกมีเทปแพงขายไหมคะแล้วคนขายเขาคือแบบซีเรียสนะคะแล้วเขา
เฮ้ยเอ็งกินอะไรน่ะ
ไม่มีครับ
กระท้อนนะ อร่อยไหมเนี่ย อร่อย
ไม่
ไม่มีแค่แพงเข้าใจ
คือเราเข้าใจผิดจริงๆ
ถ้าจะเอาไปทำพักเลย
อ๋อน้าที่ถามว่า มีมีมีซีดีพระแพงไหมคือเรื่องวันนั้นออกวันแรกเลยไงคือน้าที่เขาฟังมาแพงมากไงว่า
ไม่มี
มี มีซีดีพระแพงไหมคะ แล้วคนคนขายเขาก็บอก ไม่มีครับมีแต่พระสมปองเหรอ
มา
อะไรนะอะไรนะ
แต่ว่าเขาพูดแบบหน้านิ่งเขาเขาทำเขาแบบหน้านิ่งอ่ะแล้วคือเขาแบบเขาเข้าใจผิดจริงๆอ่ะว่าแบบ
เออ
แล้วตอนแรกน้าก็นึกว่าเล่นมุกอะไรก็แต่ขำๆแบบ
ขำแล้วนะ
รักแพงรักแพงเนี่ยครับ
เซ็งเลย เออ
แพงเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
เออเขาเรียกว่าใช่เขาเรียกว่าพระ
ผักสมปอง